่สบายดีทุกคนบอกว่าก็ได้ลงท้ายนี่แหละขานเที่ยวขึ้นเที่ยวลงบางคนเนี่ยหดลงไปหอดนี่ทุกคนเดี๋ยวอันนี้เขาจะพากันเดินทางกลับเนาะกลับแบบควรทันทันเนาะย่ดอกงลรอกลับเลยแบบนี้ก็ยากไปท่ายโฮมยูยากลงท้ายโฮมยูแต่ว่าอันนี้ฮันงูหลงเฟบอ่ะแน่นอนนะพอมีผู้คอมเมนต์มาไปใช่เนาะอมพี่กุ้งประมาณนี้ด้วยมันแน่นอนหอนจ้าโมปามาหามาเขาจะเอารถคามบักทุกคนรถจากฝั่งนี้ค่ะอันนี้แม่น้ำยังแม่ นำเงือมันบอกแฟนบาอาลงรถน้าอ an ันนีมันยืนยุ่เพื่ออนก็มันเสียนานนะเขายืนยุ่เพก็ได้เดบันทาใบใ่ว่าถ้าสิบยุ่เถืลได้ตลอดนั้นไปลดนไได้หูไดหได้ลงหอ้ท่นี้ลงรูกเซเว่นเซเว่นกูเดีวเ่นก็บาดฮอเดิคนอื่นเขาเจ้งคนแเขาจ้าคนกน่ารอดแล้วแม่แม่สีลลงมาทางได้างนึงไไปทุกคนเดี๋ยวเขาจะลงไปเบิ่ง เอาอดี้มไข้าเอารถเอาไว้ลออกมาบักพปนนเอินโอ้อะไรลูกไอเกวนี้บเทบอวมาลงมาบางอนจะบ่ะเดียวเฮาถ้าสั่งาว้าม่สั่งวี้ิดยังเดียยามพับก็ได้ไปไปเฮตซารีเฮียคือเขาจะเอารถใหญ่เนาะข้ามไปทางพู

เดอมกันท่าอยู่พุ่แบบเจ็ดกัะท่าอยู่พ่ดก็ได้เงินส่งครับอ๋อก็คือว่าพวกก็จะกลับน้ำตุ๊กกระกับน้ำเป็นปลาเลยบอไมาถึงไวเตอร์นะเออบอได้ไปห้าคนโอเคนี่เหาแหงบออยากนั่งรถเบี่ยผู้เดียวไอ้ป้าเอ้ยฮุบบอกให้ญาติบอหดเวียดเออยอยู่น้อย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 บอบอสั่นลายๆคนจ้าบอบอยามักบอมักเดินทางซาผู้เดียวบอเอายาดเบชิดไทยเฮายชิดเดชไทยน้าทีฮุบนะ ไอโฮบเลยดก่าเดิมขาขนาดอ้เขาสีนข้ามเหงือกข้าขนาดไปเนาะในรถรถขัดขามมาอู้ป้าเพิ่นเอารถข้ามาจากพุ่นเลยอะเพิ่นเอารถใหญ่แบบข้ามาจากฟังพุ่นนะทุกคนเห็นบอไไผ่เดินทางมาผ่านเส้นทางนี้จะต้องได้เอารถข้ามแบบนี้ทุกคันอีหลีและเจ้าก็ต้องได้แบบว่ารถข้ามทุกคันรา่ว่าจะเป็นรถจักรหรือว่ารถใหญ่เมื่อนี้เอาเอารถข้าทุกคน รถของพ่อลุงกับรถของอ e ีพ่อครับสองขันเนาะโอ้คราบสองขันข้ามได้ว่าเบาสองขันนี้สิข้ามได้ว่าคิดว่าน่าจะได้เดเอา้ามีผู้บ่าวในนั่นอีกค่าค่ะทุกคนดีแท้เป็นเธอแรกที่แบบว่า,าได้เห็นแบบนี้เลยแบบว่าสิแบบที่ได้ขึ้นรถได้ดีเพราะได้สัมผัสอีก <laughs> อะไรเธอแรกอีหลีทุกคน อ้อโอะออ,อด,ดึงเสื้อกันนี่ปะนี่คือรถบันแล้วโอ้ใช่แล้วค่ะว้าวไปเลยบ๊ายบายไปถึงเวลาที่พอลรถลงแล้ว ไฮกเกอร์มาพี่ไฮกเกอร์มาพี่อะพี่ไฮกเกอร์มาพี่เฮาจะเอาข้ามมาทุกคนเฮาจะเอารถขื้นเหือแล้วเขาก็จะอยู่ข้างค้างเหือคนเที่ยงไม่เห็นเหรอเขาขี่เหือไปเขาจะได้ขี่เหืออีกเนาะน้องดีใจปะดีดีใจไหมคะ กี่ฝั่งคนนั้นเล่นน้ำคุณก่เห็นเลยว่าเขาขี้อ่ะนะเขากับล้อเขาขี้ไปลินเดอเออคุณล่ะโอ้เหือดจักอันเดียวเนาะข้ามได้สวยไหมโอ้ปังกันใหญ่พะลุงนี่เด้อพะลุงมาแล้วพะลุงเข้าเลยอู้ปะ รถอีพอมาแล้วรถอีพอเอาไปแล้ว,เอ,เ,ลวเอาไปแล้วอันนั้นเขาจะขึ้นไปหรอเออขึ้นไปไป,ไปว้าวไปเลยเย่เย้ร้านไหก็

คาล่เะเ้าบอกอามันคือยังงไปเตรยมทันไปกำลังว<ป>ูม้มีเงนินอนนนอยู่พดูดเท่าไหร่รถขับเท่าไหก่อน,นขับละสาิอะไรอะ้า,าองให้แน่ถ่ายเขาเยู่ถ่ยเขาอยู่ไร้อ่ะอ้าวถ่ยไปป้าก็หันอ้าอยู่ซื้ากล้องหลังก็ได้อะได้ละดีาพี่ไ ได้อยู่ดิอ้าวจะขันขันละสามสิบนี่นักไพ่เจ้าเนี่ยน้าไพ่กิฟต์ตอร์ขันละสามสิบแต่กี่บุรล่วมคนเนาะบวเกี่ยวกันบวกเกี่ยวกันกับคนอ่ะอะคือนั่งซิวแท้วะนั่งโคตรซิวเลยอ่ะ เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นเนาะเคยเอาข้าวอืมบานนี้ข้นมาลอแล้วบพราะว่ากัยุ่งหวังข้าวเราสมาร์นแต่ว่านิ่งสั่นอะบ่าดเสียวแมนี่นนี่บ้นขาดเสียวน่นเสียวอุ้ยชวปาะกันยุ่ปะกันยุ่ปะกันยุงไปทางเหนืออนาแม่เนาะที่เหนือขากบอนอง บากะเนาะเอารถฟีง่ายเนาะมันฟูๆเลยอ่ะเนาะฟๆเลยด้วยเครื่องจักรอันเดียวเองอ่ะคือแบบสุดๆเลยไอจุกมันดูเผลอเนาะฟี่ง่ายกระไดเนาะแม่คักเนาะขากันขึ้นกับวัวแหงอีก อไปเดินทางต่อค่ะสิไปเดินพากันเดินทางไปเยี่ยมยามม่เข้านำข่าวกได้เยี่ยมยามน้องสาวของพ่อตูสีต่่วาอนตูสีเสียไปตั้งแต่ตอนลงตู้ห้าปีเออตั้งแต่ตอนลงตุ๊กเห็นห้องปอห้าแต่ว่าพ่อตูสีเสียไปโดนโดนหรือเปล่าไม่เนาะสิปีเราห้องเราบ่เนาะน้องกว่าเพราะมันเจ็ดแปดปีแล้วเจ็ดเจ็ดแปดปีไปแล้วเขาแมนเริ่มมอหนึ่งเลยเด้ประมาณเจ็ดแปดปีแล้วทุกคนตสเียแต่ว่านี่เป็นน้องสาวของพ่อตูสีใช่เมื่อกี้กับพ่อลูกขนาดพ่อลูกแม่เน่ย นี่ทุกคนตอนนี้ตังเต่งมาฮอเทอนแม่ตู้แล้วซึ่งเป็นน้องสาวของพ่อตู้นั่นเองเนาะเป็นน้องสาวของพ่อตู้สีแต่ว่าพ่อตู้สี่เสียตั้งแต่ตอนน,น,น้องตู้หันเฮียนห้องม่ห้าเออเฮียนห้อง 5, พ่อห้าหตอนนี้ก็ได้ประมาณเจ็ดแปดปีแล้วแหละ้ <c oughs> แต่ว่านี่เป็นน้องสาวของพ่อตู้สี่เด้อนีน่ค่ะมาฮอตยูใส่กระโปรงเลยทุกคนแต่ว่าห้องนั่งรถมายูบ้านน้ำอ่างนะคะนี่พากันมามาแวะมาเยี่ยมมาอยากเพิ่นเนาะอมออ องวมันล่หลายกอเห็นบ่นี่เล็กตะแซตะแซบนนั้องวงแก้วป้าอมวงไข่เนาะอ้องวงไข่เหรเนาะตายเออเดี๋ยเอินว่ะมาจะลรองสาดมาแต่พูนอันพิ่งเพิ่ได้มาน่ะเขาเพิ่มาดอกดอกดอกเาแวะพ่น บอ่อแลก,ก็ยังมีแหงคือเก้าโซฮันล่าอีนางคือเม่ตูุหอบ่ะนางก็คืออันอีอันเม่ตู้เฮียมฮะเลยอ๋บอบ่ออ๋อแม่ตู้เฮียวกับน,น้องสาวปอะตู้กับนอ้องอู๋มีในการซ้อมคนน้องสาวปอะตูสี่วีสองคนมีแม่ตู้เฮียมอยู่อันนั่นแหละล่ะกับเมตู้นี่อยเพื่อนอยู่น้ำอ่างอันนี้อันนี้ซื้อแม่ตู้บางประตู้ก็ซื้อพอตูออตอ้อู๋ ท้งนี่ยมาเยี่ยมมายากเดี๋ยวตอนกลับอาจะขอมาล่วงขึ้นกลับไปกินอยู่ห้องเราเพราะว่าตัวเต่งแม่ป้ากับพ่อลุงฮันจะแวะไปหาไอเตอร์อยู่ห้องไงบอสแลนองตุกศิษยนังไปพร้อมกับไอตาเออต้องลงไปพร้อมกับพ่อลุงเลยแล้วอีพ่อกับอีแม่ก็เอารถพากับรถกลับเหมือนล็อกซ่าทรงเต่งอะเสียงทุกเปลี่ยนบอสเสียงทุกปากเลย ลากาท่วดอันนกตุ๊กก็ได้นั่งรถไปกับพ่อลุงไปปลาไปหาบแอตเตอร์แล้วก็กลับเปียงจันเลยเพราะว่าลงเต่งมีเฮียนเพราะว่ามันซุกกล้สิมหอนนี่ลุงเต่งต้องอ่านหนังสือเพราะว่าลงเต่งมันมีเฮียนมีมีเสียงกลางภาคเสียงภาษาจีนหากะเฮียนแต่ว่ามันเป็นเสียงแบบวัดระดับของเฮาว่าเฮาเฮียนได้แบบบบเฮาเฮียนมาโอเคบบเสียงทุกคนถ้าผู้ผ่านก็ต้องเห็นคืนถ้าผ่านจะเห็นไปต่อได้จังได้ไปจบพี่นะอีนุ่งขี้เลยฮีบเล่อไอ้คุณเสร็จโตเสร็จตั้ง บายดีปเลบเคี้ยอะไรที่ปรตููขนาดเขาก็สินอันตู่โอ้เดเมตูน่ะอคือปรตูขนาดคือปรตูขนาดนันไหมเนาะว่าระดังเขาได้เพอะดั่งเขาได้เพอะตได้ยังูดีข่าว่าละดั่งเขาได้เพอะ ม่ตูก็ได้ดังไม่ตูโตฮั่นแหละเฮาก็ได้ดังเเฮาฮู้เราดังเขาไดเผอๆไปตู้แน่ไตูนี่เนาะเาก็ยังไปแย่ไข่หมดอยู่บ่บ่ได้ไปซะเด้องานอยู่ซานละว่าข้าวเนี่ยบ่ซื้อไม่ตู้ว่า่มาสิมานําเาก็บ่คว่าสิได้่บ่สิได้แเอาเสื้อมาาลงสนุเสื้อเลยเฮเออเห็นละไปใส่้ดีเนาะ เือตอนอีกสงอีกส่งเดือนทางน้ากินไม่ต้งกินเลยมเมตุเมตุนี่เป็นเอื้อเข้าเมตอยู่หันวยู่เมตูเหี่ยงอ๋ออันเมตุนี่เป็นน้องสาวลาอ๋อน้องสาวละมาทักอีแม่มึงอ่ะตุยตังบบตุยอยู่แล้วโตุย ให้โฮกันไว้เตรียมยามกันเด้อหุ่นาเนื่องซ้ำซ้ำตุยหน่อยบวชป้าแถามารอกี่มาดิพี่แล่ว,ล,ว,วล,ล่ะพี่น้ามักซิดาบริตเทกเกอร์มักซิดาเออไม่รู้ค่ะมาซิดากับมังอ่ะน,นี้นะ่ะป้าเสร็จอีตุ๊กแท้บวนันนี้เสร็จอีตุ๊กแท้โบยโฟกัสมกซิดาป้าทุกคนถ้าจะถามว่าน้องตุ๊กสูงบ่ ก็สูงอยู่เลยบ้าที่ดาบต้มกรสูงองเอาเถงอออ้าเอ๊ะอืมแซ่เลยลูกกินบ่อะโอ้โหจีแตกเลยอืม อิมยาทำาเก็คือแบว่าหมาแบบซุมมาพอตู้เออซุมมาแม่ตู้คนเนาะเออให้เออให้เออให้ออรมด้อบมนเด้เ้อบบออานี่ เอสียล่ะเสียเหล่องเบิกสิโดดเอาไวได้น่ะป้าตาเซฟมันเคยอะไเนาะ้หมองหมอนผู้ใดเคยกินไอตุ๊กเคยกินอ่เคยอะไเนาะเคยกินยู่เสียเอาเอาตอกน้อยกินอย่เหืนไม่หล่อเห็นดิแน่นาเบิงดูนระเคยอะไรสิเบิงดูสิเบิกได้ก็ได้สิบบิง แซบอ่ะโอ้แซบอ่ะต้องเห็นแซบอ่ะแซบมากกินแยาจะพอเสียบเบียบมาละแซบไม่รีบกินบลูกอ่ะ

ห้องยาวค่ะห้าห้องยาวไปใไซม์นั่นนี่ไปห้องยาวละว้าตายเสียงเริ่มบูมอิเอเสียงเริ่มไปแบบเสียงเสียงเสียงเริ่มพุงเริ่มแผละมาอ้า ให้นะไพ่นักไพ่จะเป็นปิดให้านองนี่มันมากสุดมากที่มากว่าข้าก็ได้สุดเลยดูเหมือนมีต้นนึงบ่มีเนยชุกเลยบอกให้มันแดงเลยนะไอ้บ่สะออนให้สอนว่อได้ให้มันเต็มต้นเลยน่ะสุกเสื้อนะไพ่เราวังเจ้าสังเสื้อสีขาวเอ้ยวันนี้มาสินี่นี้แล้วมาตรงอะไปเรียนนิดนึ เนี่ยเพื้อนนะพไพฮ่าแม่ไพกินหลายพระจ่ายเงินเนอะแล<อ>้วไพไกินหลายพระจ่ายเงินลดอเอาไปเฮ็ดแยมมาแซ่บกินกับขนมปังแม่นเนาะอยู่เห,หือนท่านแยมข้ามาให้ตลอดโอ้มากนะกบ่ฮู้ว่าแยมมะไจังได๋กินกับขนมปังอะแซ่บๆเดี๋ยวสิกินขาต้นให้เบิ่งน่้ำที่เห็นอะตุ๊กน้ำไม่หย่างนี่นาง ที่มากที่สุดวววววว้ว้ว้าาา,าระวังได้ระวังได้ระวังหนาไม่จับได้ลูก <c oughs> ระวังบงเด้อมีบงว่ะป้าเด็กไทยเนาะพักขนาดเลยโอ้ไฮเกอร์ลูกระวังเจ็กน้อยน่ะมากไปแค่ไหน้องน้องวันนี้มากมาอันนี้น้ำเย็นมาแม่หมาแม่สตีแม่โอ้อะสตีเสื้อสติวะให้แม่ กิมกต้ตแตอแ <พอ S 2> ล้ทุกคนนี่ค่ะได้เากินเหวีละพยายามใหตูหร้รมาเอาขกินมันมาเอาบริการซุมมาของแม่บรซุมมาซุมมาแ,มแมุมาพแม่มมเป็มมเพมมเป็นเม ดูโนไท่ดนีหลาเอทีแขงแขงไหมเออจีรนุูัาุมาซุมาขั้นาขันแหนมาสังมาสูมาให้ดูดีมีแฮงคืนนึกตีนไทยแดาคืขตามนึกตีนทะเล เออลูกรำลุกรวเนอนอนรับใจหมอนื่ตื่นในหนุ่งแท้ชุ่มื้มากเออห้าปัญญาลุกหาได้ปีไม้ฟ้าไม่มาได้ปัญญาลุกตาโตปีไม่ปีเก้าปีไม่ได้แต่ดีมีแต่ชุ้มชให้หานับลุกดำลูกรวยเนอเออมาไม่ได้พวกกัน